สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันพุธนะพวกแกนะ
Okay.
ไปกันที่แอนฟิลด์เลยตีสามกับอีกสิบห้านาทีนะจ๊ะพวกพี่พรีนะพี่มามาหามันนั่นจงกันโพสแชมป์โลก ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะจะดวลกับฐานอากาศขารักเชลซีนะโดยลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งจากห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครฟอร์มดีมากๆแม้จะมีการประกาศลาออกของเยนคล็อปกุนซือที่คุมทีมมาเก้าปีก็ตามนะแต่ฟอร์มก็ไม่ได้แกว่งแต่อย่างใดนะจ๊ะส่วนเชลซีของมาริโช
Okay.
โปเชติโน่เนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาตามลำดับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้านัดหลังสุดนะแต่จะนำไปดูมา head to head ห้านัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เจอกันพวกเขาเสมอกันติดต่อมาห้าเกมแล้วในในลีกนะนี่ไม่นับสองนัดในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพกับ
Okay.
เอฟ เอ คัพเมื่อสองฤดูกาลก่อนด้วยที่ก็เสมอกันก่อนที่ลิเวอร์พูลจะชนะจุดโทษได้ทั้งสองเกมเนี่ยเท่ากับว่าเสมอมาเจ็ดนัดติดในการแข่งขันรายการอย่างเป็นทางการทุกรายการโอ้โหคู่นี้สูสีเหลือเกินอ้าวตัวไปเล่นหน่อยลิเวอร์พูลวันนี้นะ
Okay.
เวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะโดมินิกเดอะหล่อเหลาอากาโซบอสไลน์แล้วก็ดาวินเดอะเจ็บคมนูนเยสนะส่วนเชลซีมีเตโก้วัยรุ่นสามสิบเก้าซิลวาเอนโซเดอะแชมป์โลกเฟร์นันเดสและกองหน้าอย่างโคส่วนเกินเรือใบพาวเมอร์นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
คู่นี้เนี่ย ลิเวอร์พูลบังคับชนะหนึ่งประตูพวกแกโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟินเฟอร์ต้องสองประตูห่างซึ่งจะทำแล้วสถิติย้อนหลังเสมอกันบ่อยๆเพียงแต่วันนี้ลิเวอร์พูลมีแรงกระตุ้นแรงขับเคลื่อนจากการประกาศลาออกของเยอร์เกนคล็อปด้วยและมักจะทำได้ดีมากๆในแอนฟิลด์ดูแล้ววันนี้น่าจะออกเบียดเบียดอ่ะหนึ่งประตูกับสามแต้มยืนพื้นไว้ก่อนก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้ลิเวอร์พูลพี่ๆอภิมหามหาผู้หนังนั่นแหละตามนั้นลิเวอร์พูล โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วย TikTok Instagram Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่บายเว้ย
Okay.